สวัสดีครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่หน้า งานนะครับงานนิทรรศการประจำปี 2568 ครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นทางเข้างานเนาะจากซุ้มประตูข้างหน้านะครับ แล้วเข้าไปก็จะเป็น แหล่งที่ขายของรวมถึงแสดงสินค้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับข้างในว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวตามกันมาดูเลย
เดี๋ยวไป ทดสอบ ทำไม
เข้ามาเข้ามา ต้องมีคนอู้แล้วครับใช่เองครับเริ่ม
เอาแรงๆเอามีแรงแล้วปุ้งไปเลย ฟังหนูแรงๆเนี่ยมาตรงหน้ามันเนี่ยแล้วปุ้งเข้าไป
มาง่ายได้ไวแต่เธอ
มาดิ นี่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เดี๋ยว
เลยที่
ได้นะครับ
ครับส่วนบรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นนะครับของเด็กเล่นแล้วก็จะเป็นลักษณะของ โซนที่เป็นโล่งแจ้งนะครับแล้วก็เป็นโซนเวทีคอนเสิร์ตนะครับ โอ้ดีกับแต่งสัมภาษณ์สาวหน่อยกัน สัมภาษณ์สาวหน่อยกัน ครับส่วนตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่โซนของเล่นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าสไลเดอร์ครับซึ่งสไลเดอร์เนี่ยก็เอาไว้สำหรับให้เด็กนะครับได้เล่น ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ที่ มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ อยู่โซนด้านหลังของงานนะครับ แล้วก็โซนทางนี้นะครับ โซนทางนี้ก็เป็นสไลเดอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นสไลเดอร์ของ จำลองนะครับ ขนาดเล็กนะครับ เสียงดนตรีอาจจะดังนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็ ชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ ตามมาครับ
จากหัวใจ ของชายคนหนึ่ง ส่งถึงปลายทางให้กับ
สำหรับตรงนี้นะครับเป็นโซนของเล่นที่เราเรียกว่าเป็น Energy Storm นะครับเป็นเหมือนกับถ้าใน Dream World มันจะเป็นที่ที่เรานั่งแล้วก็จะทำการแกว่งและหมุนนะครับ เพื่อให้เรารู้สึกตื่นเต้นนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นเครื่องที่อยู่บริเวณด้านหลังงานเหมือนกันนะครับ ติดกับสไลเดอร์ครับ
เธอยังตั้งใจ แม้ใคร ว่าผิด ไม่คิด
แล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามีตรงโน้นนะครับ ซึ่งเป็น ม้าหมุนแต่จะปรับเป็นรูปแบบต่างๆเนาะเครื่องบินบ้างสัตว์บ้างนะครับ ก็จะมีเด็กเล่นอยู่อันนี้ก็เป็นโซนของเล่นที่อยู่ด้านหลังงานนะครับ
มันจะมีสักวันไม่มืดมน
ครับสำหรับตอนนี้เรามาอยู่กลางงานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูโซนขายแต่ละที่กันครับ เราเริ่มจากตรงนี้ครับก็เป็นร้านขายพวกเคสโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์มือถือมือสองนะครับ ส่วนตอนนี้ครับเป็นพวกโซนเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋านะครับ มีของประดับของใช้ส่วนตัว ครับส่วนร้านนี้ครับเป็นร้าน ของเล่นนะครับร้านของเล่นก็สำหรับเด็กๆนะครับ หรือว่าน้องๆที่ชอบพวก ต่อมาตัวนี้เป็นโซน ของใช้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นของใช้ส่วนตัวเนาะ นี่ก็เป็นเสื้อยีนผ้ายีนนะครับร้านนี้ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าเด็กเป็นส่วนใหญ่ ไปเรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นร้านขายพวกอุปกรณ์เสริมรถนะครับตกแต่งรถเนาะนี่ก็ร้านเสื้อผ้าครับ เหมือนว่าเขาจะแบ่งกันเป็นสองฝั่งฝั่งของใช้กับฝั่งของที่เอาไว้ขายกับเครื่องส่วนตัวนะครับ แต่โซนนี้จะเป็นรองเท้าครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนของขนมครับของเล่นต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความน่าสนใจ เสื้อผ้าครับ อันนี้เป็นเสื้อผ้าทั้งสองฝั่งเลยครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามีความหลากหลายนะครับ
มาขายลูกเดียว
แล้วตรงนี้นะครับก็มาเป็นโซนของของเล่นอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งที่ผู้ชมเห็นตรงนี้คือชิงช้าสวรรค์นะครับข้างหน้าแล้วก็จะมีโซนที่เป็น สวนสนุกเป็นรางรถไฟของ เด็กนะครับแล้วก็เป็นโซนวาดภาพระบายสีนะครับวาดภาพระบายสี แล้วก็จะเป็นโซนของเล่นเหินไปหานะครับท้าทายซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนด้านข้างถ้าเราเดินมาจากตรงกลางงานนะครับก็จะอยู่ริมข้างของงานครับ โอ้ตอนนี้นะครับเราได้อยู่บนเครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์โอ้ยน่าสนุกตื่นเต้นนะครับเนี่ยครับตอนนี้จะเห็นว่าวิวข้างๆครับเรากำลังขึ้นมาครับตอนนี้ขึ้นมาที่สูงแล้วแล้วถ้าเรามองดูรอบๆก็จะเห็นว่านี่คือวิวชั้นบนนะครับข้างบนของงานลำไยของอำเภอลี้ในปี 2568 นี้นะครับ นี่ครับโซนด้านนี้ก็จะเป็น เต็นท์หมดเลยเนาะคือข้างล่างจะเป็นขายของนะครับแล้วก็โซนนู้นก็จะเป็นโซนไฟกิ่งซึ่งก็จะเป็นด้านหลังงานที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ถ้า เดี๋ยวเราจะดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนึงเราจะมาดูทาง ด้านฝั่งนี้บ้างนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ครับถ้าเรามองขึ้นไปครับก็จะเป็นป่าซึ่งป่าตรงนี้อยู่ใกล้กับเขตที่ว่าการอำเภอลี้นะครับแล้วก็เป็นถนน106ครับเป็นถนนที่ผ่านจากลี้ไปสู่ลำพูนเชียงใหม่นะครับก็จะเป็นโซนป่าไม้แล้วก็เป็นโซนที่พื้นที่ที่เขาใช้จัดงานเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ติดกับที่ว่าการอำเภอของอำเภอลี้นะครับ และโซนฝั่งนู้นที่ได้ยินเสียงไกลๆคือดนตรีนะครับตรงนั้นครับดนตรีซึ่งเดี๋ยวจะมีดนตรีมาเล่นนะครับวันนี้ก็จะเป็นวง พิเศษนะครับมาเล่นให้กับพวกเราในงานนี้เนาะ ก็มีมาหลายหลายวันแล้วนะครับสำหรับงานนิทรรศการงานลำไยในปีนี้เนาะของอำเภอลี้วันนี้ก็เป็นวันใกล้ๆนะครับใกล้สุดท้ายแล้วล่ะนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องเล่นที่เรียกว่าชิงช้าสวรรค์นะครับเราจะได้เห็นวิวรวมไปถึงด้านหลังด้วยครับท่านผู้ชมแล้วผู้ชมก็จะเห็นว่าเป็นทางเข้างานครับแล้วหลังตรงนู้นคือที่กำลังเห็นอยู่นี่คือถนนนะครับตรงไฟ ระยิบระยับตรงนู้นนะครับเป็นถนนที่ผ่านไปที่ลำพูนลี้นะครับไปที่สวนลำปางเนาะซึ่งเขา เอามาตั้งโซนด้านหลังตรงนี้นะครับที่เรากำลังเล่นอยู่ในเครื่องเล่นชิ้นนี้ครับ ชมบรรยากาศรอบๆได้เลยครับท่านผู้ชม